สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก้าวไกลพ่ายทั้งเกมในและนอกสภา ก้าวไกลลื่นไถลพ่ายแพ้ทั้งเกมในและนอกสภาด้อมส้ม IO ทำพิษกลางจนเพื่อนเกลียดกลยุทธ์ล่าแม่มดไล่ถล่มคนเห็นต่างกกต.สวไร้ผลโดนสวนักกฎหมายโต้กลับไล่ฟ้องดำเนินคดีขณะที่ม.112 ทำคะแนนนิยมก้าวไกลลดฮวบเหตุส้มจำนวนไม่น้อยยังรักสถาบัน ส่วนม็อบส้มออร์แกนิกปลุกไม่ขึ้นโดนแซะแรง IO ลงถนนไม่ได้ ด้านกลุ่มเสื้อแดงไม่ติดหากเพื่อไทยจับกับลุงป้อม ทิ้งก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ด้วยรอยร้าวติ่งส้มเสื้อแดงยากประสาน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเส้นทางการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ภายใต้กลยุทธ์ของพรรคก้าวไกลดูจะเป็นการเดินเกมที่ผิดพลาดอย่างรุนแรงทั้งเกมในสภาและนอกสภาเพราะมีปัจจัยที่ชี้ชัดว่านายพิธาจะชวดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและพรรคก้าวไกลจำต้องพลิกจากว่าที่แกนนำรัฐบาลไปเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้าน ขณะที่พลังของมวลชนด้อมส้มก็แผ่วลงอย่างน่าใจหาย ที่สำคัญกลยุทธ์ของพรรคก้าวไกลนั้นล้วนนำไปสู่การสร้างศัตรูทั้งสิ้น สำหรับยุทธศาสตร์ในสภาที่ผลักดันให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีและพรรคก้าวไกลได้เป็นแกนนำรัฐบาลนั้นมี2ส่วนด้วยกันคือ 1. การเดินเกมกับพรรคร่วม ซึ่งแม้ภาพ8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจับมือกันทำ MOU จะดูหวานชื่นกลมเกลียวแต่แน่นอนว่าในทางการเมืองแล้วพรรคที่มีคะแนนมาอันดับ1อย่างก้าวไกลและพรรคอันดับ2ที่คะแนนห่างกันแค่10ที่นั่งเช่นพรรคเพื่อไทยต่างต้องช่วงชิงเพื่อให้พรรคของตนเองได้สิ่งที่ดีที่สุดจากการเลือกตั้งครั้งนี้ ซึ่งก้าวไกลนั้นรู้ดีว่าแม้เป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่ถ้าไม่มีเพื่อไทยตนเองก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ จึงใช้วิธีผูกมัดเพื่อไทยให้อยู่กับก้าวไกลเท่านั้นด้วยคำว่าฝั่งประชาธิปไตย โดยให้ทีมงานด้อมส้มทั้งส้มจริงและส้ม IO ส่งเสียงผ่านโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเพื่อสร้างจิตวิทยาหมู่และชี้นำสังคมว่าเพื่อไทยห้ามทิ้งก้าวไกลหากเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคอื่นซึ่งนาทีนี้คงหนีไม่พ้นพรรคที่เคยเป็นรัฐบาลเดิมจะเท่ากับหักหลังประชาชน และหากนายกรัฐมนตรีคนที่30ไม่ได้ชื่อพิธาก็แปลว่าก้าวไกลถูกเพื่อไทยหักหลังเพื่อกดดันให้เพื่อไทยอยู่ในฐานะนางแบกที่ต้องส่งก้าวไกลไปให้ถึงฝัน แต่สิ่งที่ก้าวไกลพลาดอย่างมากคือท่าทีที่ไม่ให้เกียรติพรรคร่วม โดยดึงดันจะเอาให้ได้ดั่งใจทุกอย่างและที่สำคัญยังปล่อยให้ติ่งส้มทั้งส้มสวนและส้ม IO ไล่ถล่มเพื่อไทยโดยไม่ห้ามปราม ทุกครั้งที่มีการเจรจาต่อรองระหว่างก้าวไกลกับพรรคร่วม หากใครสนับสนุนก้าวไกลจะมีติ่งส้มไปอวยยศสรรเสริญในโซเชียล แต่หากไม่เห็นตามที่ก้าวไกลเสนอหรือออกมาตำหนิติติงจะมีติ่งส้มไปไล่ถล่มเช่นกันจึงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือการใช้มวลชนในโซเชียลมากดดันและด้อยค่าพรรคร่วมด้วยกันเพื่อให้ได้สิ่งที่ก้าวไกลต้องการซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่วิธีที่มิตรพึงกระทำ และที่เจ็บปวดที่สุดเห็นจะเป็นครั้งที่นายชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแกนนำพรรคเพื่อไทยเดินทางไปร่วมประชุม8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่อาคารอนาคตใหม่ซึ่งเป็นที่ทำการพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่2กรกฎาคม 2566 ก่อนที่จะมีการโหวตเลือกประธานสภาปรากฏว่ามีด้อมส้มมาตะโกนโห่ไล่พร้อมทั้งบอกว่า ตำแหน่งประธานสภาและนายกรัฐมนตรีต้องเป็นของก้าวไกลเท่านั้นและขอให้ยึดเสียงประชาชนที่เลือกมา โดยที่ทางพรรคก้าวไกลไม่ได้ออกมาห้ามปรามมวลชนของตัวเองแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้ได้สร้างความไม่พอใจให้แก่พรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมากโดยในวันรุ่งขึ้นซึ่งมีการประชุมสสเพื่อไทยได้มีสสบางส่วนลุกขึ้นแสดงความเห็นต่อเหตุการณ์ดังกล่าวว่าพรรคก้าวไกลไม่ให้เกียรติหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยปล่อยให้กองเชียร์มารุมต่อว่าซึ่งสร้างความอับอายให้พรรคเพื่อไทยอย่างมาก ขณะที่สสบางคนลุกขึ้นมาต่อว่าพรรคก้าวไกลที่ใช้กระบวนการ I.O. มาโจมตีพรรคเพื่อไทยว่าจะหักหลังพรรคก้าวไกลทั้งที่ข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นอย่างไรก็ดีประเด็นนี้กลับกลายเป็นการสร้างจุดแข็งให้พรรคเพื่อไทยซึ่งจะใช้เรื่องการไม่ให้เกียรติและความไม่จริงใจของพรรคก้าวไกลมาอธิบายมวลชนเสื้อแดงถึงหนึ่งในเหตุผลที่จำเป็นต้องยุติการร่วมงานกับพรรคก้าวไกล ขณะที่มวลชนเสื้อแดงเองไม่พอใจกับพฤติกรรมดังกล่าวของด้อมส้มเช่นกันโดยก่อนหน้านี้มวลชนกลุ่มเสื้อแดง FC พรรคเพื่อไทยนับ100คนได้เดินทางไปยื่นหนังสือต่อพรรคเพื่อไทยเพื่อขอให้พิจารณาถอนตัวจากการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล 2. การเดินเกมในการโหวตเลือกนายก นับเป็นการเดินเกมในสภาที่ดูจะสำคัญไม่น้อยกว่าข้อแรกซึ่งในการโหวตครั้งที่1นายพิธาแพ้ไม่เป็นท่าเนื่องจากความดื้อดึงที่จะแก้มาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลภายใต้การส่งสัญญาณของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าและอดีตผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล แม้จะไม่สามารถบรรจุเรื่องแก้ 112 ใน MOU เพราะพรรคร่วมไม่เอาด้วย ขณะที่สมาชิกวุฒิสภายื่นข้อเสนอล่วงหน้าว่าหากพรรคก้าวไกลไม่แก้ม.112 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสถาบันกษัตริย์สวก็ยินดีที่จะโหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่พรรคก้าวไกลไม่ยินยอมจึงถูกทั้งสสและสวอภิปรายลากไส้ในสภาเสียยับเยินทำให้ประชาชนทั่วไปรวมถึงคนที่เลือกก้าวไกลได้รับรู้ว่าร่างแก้ไขม.112 ของพรรคก้าวไกลนั้นอันตรายเกินกว่าจะปล่อยผ่านได้ ทำให้คนไทยทุกสีเสื้อซึ่งต่างรักสถาบันเริ่มไม่ไว้วางใจนายพิธาและพรรคก้าวไกล หลายคนที่เลือกก้าวไกลมาด้วยความหวังว่าการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคก้าวไกลจะสามารถเปลี่ยนประเทศไทยไปในทิศทางที่ดีแต่นายพิธากลับเอา300นโยบายที่หาเสียงไว้ไปแลกกับม.112 เพียงเรื่องเดียวจึงส่งผลให้ความนิยมที่มีต่อพรรคก้าวไกลและนายพิธาตกฮวบ และการขับเคลื่อนเรื่องนี้ของพรรคก้าวไกลถือเป็นการก้าวพลาดครั้งใหญ่ที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้อะไรได้อีก ส่วนการโหวตเลือกนายกรอบ2ที่มีขึ้นในวันนี้นั้นหลายฝ่ายฟันธงตรงกันว่าอย่างไรเสียนายพิธาไม่ได้นั่งเก้าอี้นายกแม้พรรคเพื่อไทยจะรักษาน้ำใจโดยไม่ส่งแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยลงแข่ง เพราะก้าวไกลรับปากว่าหากโหวตรอบ2ไม่ผ่านจะสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลซึ่งหมายถึงยินดีหนุนนายกจากพรรคเพื่อไทยแต่การโหวตยังต้องอาศัยเสียงจากสวเพื่อให้ได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือ 375 เช่นเดียวกับการลงมติครั้งแรกดังนั้นไม่ว่าการโหวตเลือกนายกจะถือเป็นญัตติหรือไม่และหากทั้งสภาเสนอชื่อนายพิธาคนเดียวจะสามารถโหวตครั้งที่2ได้หรือเปล่าล้วนไม่ใช่ประเด็นเพราะในเมื่อเสียงที่สนับสนุนก้าวไกลยังมีเท่าเดิมยังไงพิธาก็ไม่ได้เป็นนายก ถามว่าจะใช้วิธีแก้มาตรา 272 เพื่อตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกเสียก่อนค่อยโหวตเลือกนายกครั้งที่2เพื่อให้นายพิธามีโอกาสเป็นนายกได้หรือเปล่าตอบได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้เพราะการแก้ไขกฎหมายต้องผ่านสวแล้วใครเล่าจะแก้กฎหมายตัดอำนาจตัวเอง และหากเดินเกมถัดไปโดยโหวตนายกรอบ3โดยก้าวไกลหลีกทางให้แคนดิเดตจากเพื่อไทยได้ชิงตำแหน่งนายกโดยยังจับขั้ว8พรรคเดิมถามว่าสวจะโหวตให้แคนดิเดตจากเพื่อไทยหรือเปล่า ตอบได้อีกว่าไม่โหวตให้เช่นกันเพราะตราบใดที่เพื่อไทยยังจับกับก้าวไกลสวก็ไม่สนับสนุนเพราะไม่ต้องการให้กลุ่มที่ผลักดันแก้ม.112 มาตลอดเข้าไปมีอำนาจในฐานะรัฐบาล ถามอีกว่าแล้วก้าวไกลรู้ไหมว่าสถานการณ์จะเป็นดั่งข้างต้นตอบได้เลยว่ารู้แต่ที่ยื้อไว้ก็เพื่อต้องการสกัดไม่ให้เพื่อไทยย้ายไปจับกับพรรคขั้วรัฐบาลเดิมแล้วตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากก้าวไกลจึงต้องกอดเพื่อไทยไว้แน่น ส่วนจะกอดไว้ได้นานแค่ไหนคำตอบอยู่ที่เพื่อไทย แต่ปัญหาคือล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องที่กกต.ยื่นให้ศาลวินิจฉัยตามมาตรา 82 ว่าด้วยสมาชิกภาพสสของนายพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้นพร้อมทั้งศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ซึ่งคำสั่งดังกล่าวมีผลให้ไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาให้รัฐสภาโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีได้จึงเท่ากับประเทศไทยจะไม่มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ส่วนยุทธศาสตร์นอกสภานั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าก้าวไกลก็พลาดอีกเพราะต้องการใช้ด้อมส้มทั้งส้มจริงส้ม IO ไปตามถล่มคนที่เป็นอุปสรรคต่อพรรคก้าวไกลและนายพิธาไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นองค์กรที่รับเรื่องร้องเรียนและดำเนินการตรวจสอบนายพิธาในหลากหลายประเด็นหรือบรรดาสวที่ไม่ได้โหวตให้นายพิธาเป็นนายกโดยเฉพาะสวที่อภิปรายม.112 นั้นนอกจากจะไม่สามารถกดดันให้คนเหล่านี้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือหันมาสนับสนุนนายพิธาเพราะกลัวทัวร์ลงแล้วยังทำให้กระแสสังคมตีกลับมองว่าด้อมส้มและพรรคก้าวไกลคือประชาธิปไตยที่ห้ามเห็นต่างและเป็นอันธพาลครองเมือง ขณะที่สวซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากการที่ด้อมส้มไปคุกคาม Facebook IG ของคนในครอบครัวหรือนำชื่อที่อยู่ของธุรกิจของสวเหล่านี้ไปแขวนในโซเชียลเพื่อให้เหล่าด้อมไปตามคุกคามเหมือนขบวนการล่าแม่มดจนธุรกิจได้รับความเสียหายต่างก็ประกาศเดินหน้าฟ้องโดยระบุว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุดแม้จะเป็น I.O. ก็สามารถตามจาก ID ได้ส่งผลให้ด้อมส้มต้องถอยกรูดไม่เป็นขบวนขณะที่มวลชนสีส้มที่เคยห้อมล้อมนายพิธาขณะเดินสายไปต่างจังหวัดเพื่อเช็คเสียงสนับสนุนและปลุกเร้าให้มวลชนออกชุมนุมหากนายพิธาไม่ได้เป็นนายกแต่ปรากฏว่าพอถึงวันโหวตนายกจริงมวลชนส้มออร์แกนิกซึ่งเป็นพลังบริสุทธิ์เหล่านี้กลับออกมาน้อยมากในพื้นที่กรุงเทพซึ่งเป็นศูนย์กลางไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาหรือหอศิลป์กรุงเทพจุดปักหลักประจำของด้อมส้มแต่ละวันมีผู้ชุมนุมในแค่หลักร้อยเท่านั้นโดยแกนนำเป็นคนหน้าเดิมอย่างนายอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชนมายภัทราวดีธนวิบูลย์กิจผลหนึ่งในผู้นำกลุ่มคณะราษฎรที่ครั้งนี้มาในนามแกนนำกลุ่ม Respect My Vote และกลุ่มโมกหลวงริมน้ำแต่ที่น่าสังเกตคือครั้งนี้ผู้ชุมนุมหน้ารัฐสภาส่วนใหญ่กลับเป็นผู้สูงอายุไม่ใช่วัยรุ่นวัยทำงานซึ่งเป็นมวลชนหลักของก้าวไกลโดยว่ากันว่าคุณลุงคุณป้าเหล่านั้นเป็นกลุ่มเสื้อแดงเก่าที่หันมาสนับสนุนนายพิธาด้วยเหตุผลเรื่องการดำรงชีพขณะที่ในต่างจังหวัดก็มีด้อมส้มออกมาถือป้ายข้อความตามอนุสาวรีย์หรือสถานที่สำคัญบ้างประปรายแต่ละจุดอยู่ที่หลักหน่วยถึงหลักสิบส่วนที่ประกาศกล้าวในโซเชียลกันอย่างคึกโครมว่าหากพิธาไม่ได้เป็นนายกคนจะลงถนนเป็นล้านบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟกลับเงียบหายจนถูกตั้งข้อสังเกตว่า I.O. ลงถนนไม่ได้ อย่างไรก็ดีขณะนี้มีกระแสข่าวว่ามีทุนก้อนใหญ่ผ่านมาทาง NGO เพื่อสนับสนุนการชุมนุมซึ่งหากถึงที่สุดแล้วนายพิธาไม่ได้เป็นนายกและพรรคเพื่อไทยย้ายไปจับขั้วกับพรรครัฐบาลเดิมเพื่อเป็นสารตั้งต้นหวังดึงมวลชนทั้งเสื้อแดงและส้มออกมาชุมนุมส่วนว่าจะจริงหรือไม่อย่างไรและจากนี้จะมีม็อบใหญ่เกิดขึ้นหรือเปล่าคงต้องติดตามกันต่อไป แต่แว่วว่าขณะนี้มวลชนเสื้อแดงส่วนใหญ่ไม่ติดใจหากเพื่อไทยจะย้ายไปจับขั้วกับลุงป้อมเพราะมองว่านี่คือสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกและก้าวไกลคือตัวปัญหาหากยังฝืนจับกับก้าวไกลก็มีแต่จะพากันลงห้วยลงเหวขณะที่มวลชนแดงบางส่วนไม่ถูกกับด้อมส้มเพราะเหตุถูกด้อยค่ามาตลอดจึงรู้สึกสะใจหากเพื่อไทยจะเดินตามแนวทางนี้โดยทิ้งให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับประชาธิปัตย์และรวมไทยสร้างชาติ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอโถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของ ในที่ดิน 446 ตารางวา พื้นที่ 1,400 ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียรโทรศัพท์ 096 214 1545